สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ พบกับผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับ ก็เราก็จะนำข้อมูลเรื่องราวต่างๆของสถาบันพระมหากษัตริย์มาเล่ามาคุยให้ท่านได้ฟังกันนะครับในรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับเป็นประจำทาง NBT ภาคอีสานของเรานะครับและมีให้ท่านได้ชมฟังกันทางวิทยุแห่งประเทศไทยในจังหวัดต่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราด้วยนะครับ รายการของเราในวันนี้นะครับก็จะนำเรื่องราวของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลปัจจุบันมาเล่ามาคุยท่านได้ฟังกันก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มาถูกที่ถูกเวลาอีกพระองค์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองเราต้องการความรักสามัคคีต้องการความเข้มแข็งของทหารหาญพระองค์นะครับก็ได้นะครับได้ ทรงมี พระราชจริยวัตรและก็กรณียกิจที่หลากหลายนะครับ พระองค์ก็เสด็จพระราชสมภพเมื่อ 28 กรกฎาคมปี 2495 นะครับก็ถือได้ว่าครองราชย์นะครับมาตั้งแต่นู่นแล้วครับ 13 ตุลาคม 2559 นะครับหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตนะครับ พระองค์ก็เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวนะครับของรัชกาลที่ 9 และก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระพันปีหลวงนี่แหละนะครับ ก็ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสยามกุฎราชกุมารนู่นครับตั้งแต่ปี 2515 ขณะมีพระชนมายุ 20 พรรษาครับ คำว่าพระชนมายุเนี่ยก็ใช้ในปัจจุบันนี้ นะครับสำหรับพระบรมโอรสาธิราชลงไปนะครับถ้าหากว่าพระมหากษัตริย์ต้องเฉลิมพระชนมพรรษาหรือมีพระชนมพรรษาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็พระองค์นะครับหลังจากที่ได้ รับการสถาปนาเป็นมกุฎราชกุมารเมื่อปี 2515 แล้วก็ได้ทรงเรียนรู้นะครับหลากหลายเรื่องราวจากพระราชกรณียกิจของ รัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินตามนะครับได้ไปดูไปรู้ไปเห็นหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ใน การศึกษาของพระองค์นะครับก็อย่างที่พวกเราได้รับทราบและพระองค์ก็ศึกษาทางด้าน ที่เกี่ยวกับทหารโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งก็ พระองค์ได้ทรงให้สัมภาษณ์นะครับ ถึงว่าการฝึกต่างๆนะครับที่ วิทยาลัยการทหารดันทรูนเป็นนายทหารสัญญาบัตร แล้วก็ปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอักษรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ด้วยนะครับซึ่งก็ นอกเหนือจากนั้นได้ทรงศึกษาหลักสูตรเสนาธิการทหารศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตนะครับจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของอังกฤษด้วยนะครับ ตอนนี้เมื่อได้เป็นพระบรมโอรสาธิราชแล้วนะครับพระองค์ก็นะครับได้ทรงผนวด นะครับเพื่อที่จะอย่างน้อย อุปสมบทในพุทธศาสนา นะครับมีพระทัยที่จะศึกษา แล้วก็หาโอกาสในวันหยุดไปเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็สนทนาธรรม ต่างๆนะครับจากคำสั่งสอนของสมเด็จพระพุทธเจ้าประมาณนี้นะครับและก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ ทำให้พระองค์นั้นได้ถือว่าประกอบการพระราชกรณียกิจนะครับเหมือนกันกับ พระภิกษุสงฆ์โดยทั่วไปนะครับทำวัดเช้าวัดเย็นทำสังฆกรรมสดับพระธรรมประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรื่องของกิจการทหารในกองทัพพระองค์ก็สนพระราชฤทัยตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะครับไปเยี่ยม ที่ตั้งทหารหลายแห่ง นะครับแล้วก็ไปศึกษาหลักสูตรต่างๆที่นะครับประเทศ ออสเตรเลีย สำเร็จมาแล้วก็ทรงเข้ารับการปฏิบัติการรบ การต่อต้านการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเยี่ยมให้กำลังใจตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในบริเวณที่เป็นพื้นที่อันตรายนะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ได้นำหน่วยกำลังทหารนะครับที่พระองค์รับผิดชอบอยู่นี้นะครับในสมัยที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีเยอะนะครับที่วีรกรรมบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับพระองค์ก็เห็นนะครับว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับได้มาซ่องสุมกำลังพลโจมตีเหล่าทหารหาญพระองค์ก็เสด็จนะครับไปเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับสู้รบเป็นราชาแห่งสนามรบนะครับอย่างกล้าหาญนะครับก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารตำรวจ รวมทั้งบรรดาพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแถบนั้นและก็ที่อื่นๆที่พระองค์ได้มีโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยนะครับ ทรงสนพระทัยนะครับแล้วก็ศึกษาทางด้านการบินมาโดยเฉพาะ นะครับเครื่องบิน ผมคิดว่านะครับหลากหลายชนิดที่พระองค์ทรงขับได้นะครับแม้กระทั่งเครื่องบินที่ เป็นประเภทไอพ่นหรือว่าพวก F5E F16 F อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่พระองค์ได้ศึกษาเรียนรู้แม้กระทั่งเป็นครูสอนมีชั่วโมงการบินที่มากนะครับสำหรับประสบการณ์ของพระองค์นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น นะครับพระราชจริยวัตรที่พระองค์ทรงเห็นว่าควรที่จะได้ มารับผิดชอบในโอกาสต่อไปก็ทรงศึกษาหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็ พระราชกรณียกิจทางด้านการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสกนิกรนะครับในสมัยรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็ได้ตามเสด็จไปและก็ได้เห็นนะครับทอดพระเนตรว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นนะครับได้ทรงงานหนักนะครับพระองค์ก็ได้ช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับจนถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความเพียบพร้อมหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วพระองค์นะครับก็ได้ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สวรรคตนะครับและก็มีพระปฐมบรมราชโองการบอกว่าเราจะสืบสานรักษาต่อยอดและก็ครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนะครับนั่นก็คือ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2562 ณ พระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งก็หลังจากนั้นแล้วนะครับพระองค์นะครับก็ได้ เป็นมิ่งขวัญให้กับพระสกนิกรนะครับได้ทำหน้าที่ของพระมหากษัตริย์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับบทบาททางด้านการบ้านการเมืองนะครับก็ทรงเป็นหลักชัยให้กับนักการเมืองได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกที่ต้องนะครับให้พระบรมราโชบายพระบรมราโชวาทต่างๆนะครับโรคโควิดนะครับโควิด ก็เป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงในประเทศไทยฉะนั้นพระองค์นะครับก็ได้ จัดงานนะครับ หลากหลายเพื่อที่จะ นำสิ่งที่ดีๆมาสู่พี่น้องชาวไทยเราต่อสู้กับโรคโควิดนี้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่แพงๆมีคุณค่าและก็ป้องกัน พระสงฆ์นิกรไม่ให้ได้รับผลกระทบมากจนเกินไปนะครับมีการจัดหาวัคซีนอย่างเพียงพอมีการจัดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับให้ทั้งข้าราชการทหารตำรวจประชาชนกรมราชทัณฑ์หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นี่ครับที่จัดหาไม่น้อยกว่า 2,800 ล้านบาทนะครับเพื่อให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งของกรมราชทัณฑ์และก็เครือข่ายโรงพยาบาลต่างๆมีถุงพระราชทานน้ำใจกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลนะครับแล้วก็รถต่อพ่วงชีวนิรภัยอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับซึ่งก็นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งงานของพระองค์นะครับที่จะ สืบสานรักษาต่อยอดนะครับจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็มี การสนับสนุนการจ้างงานภายใต้โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 นะครับและก็ถือได้ว่าเป็นการ ที่ พระองค์ได้ทรงมุมานะในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้นะครับสถานการณ์โควิด นะครับได้คลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับพระองค์ก็เป็นแบบอย่างนะครับของพระมหากษัตริย์ที่ได้ทำงานกับ พระสงฆ์นิกรผ่านองคมนตรีต่างๆในโครงการพระราชดำริก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่จะสืบสานและก็ต่อยอด เฉพาะใน โครงการในพระราชดำริ ในสมัยรัชกาลของพระองค์นี้เนี่ยมีไม่น้อยกว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบ200 โครงการนะครับท่านผู้ฟังครับก็ครอบคลุมทั้งทางด้านการเกษตรการอาชีพการศึกษาสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ พระองค์นะครับได้เห็นทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนทุกข์ยากของพระสงฆ์นิกรนะครับตามท้องที่ต่างๆจะทรงงานอยู่ตลอดติดตามงานอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ฟังครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมอบหมายให้ทำแล้วก็จะทรงติดตามงานนะครับ จิตอาสาพระราชทานท่านคงจะเห็นนะครับอย่างนี้จิตอาสาพระราชทานนะครับก็เป็นโครงการที่ปลุกกระตุ้นชาวไทยเรานะครับทุกสาขาอาชีพให้มีจิตอาสาในการทำคุณงามความดีตามความชอบของแต่ละคนความถนัดของแต่ละคนนะครับในการที่จะช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นทางด้านการ บรรเทาทุกข์สาธารณภัย การช่วยเหลือทางด้านวิชาการหรือว่าการที่จะให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะครับพระองค์ก็มีโครงการโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้การทำไร่ทำนาของเกษตรกรบ้านเราได้รู้จักวิธีรู้จักใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ๆเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ทรงศึกษาค้นคว้านะครับทางด้านสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับกระทรวงต่างๆที่รับผิดชอบได้นำไป ปฏิบัติต่อ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ครับ ทางด้านต่างประเทศครับ พระองค์ก็เมื่อครั้งนู้นครับเป็นมกุฎราชกุมารก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนในหลวงรัชกาลที่9นะครับในต่างประเทศบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นที่สมเด็จพระสันตะปาปานะครับพระองค์ก็ได้เสด็จนะครับไป เชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศนะครับด้านการศึกษานะครับ พระองค์ก็ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้อาคารของกรมทหารเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นที่ตั้งของโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภ ระยะแรกก็สอนเฉพาะอนุบาลต่อมาก็นะครับเพิ่มขึ้นนะครับมาย้ายไปจังหวัดนนทบุรีตั้งโรงเรียนอนุราช ประสิทธิ์นะครับก็โอนไปสังกัดของสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติสอนระดับจนถึงมัธยม ปลายแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยจังหวัดระยองนะครับหรือว่าโรงเรียน 15 แห่งในระดับ มัธยมของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเช่นโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภานครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา2จังหวัดกำแพงเพชรมีอยู่ทั่วทุกภาคนะครับซึ่งก็นอกเหนือจากนั้นก็มีโรงเรียนสิริวัณวรีนะครับอุดรธานีระดับมัธยมหรือสงขลาอยู่ที่ ฉะเชิงเทราหรือว่าโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ที่วัดน้อยในกรุงเทพนะครับก็มีหลายโรงเรียนนะครับโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์เนี่ยนะครับโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยระยองอย่างที่ว่าโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์จังหวัดนนทบุรีโรงเรียนราชปิโย รสายุพราชานุสรณ์จังหวัดน่านนะครับพระองค์ก็อุปการะเด็กกำพร้านะครับและก็จัดครอบครัวต่างๆให้อยู่ อย่างความมั่นใจ คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ราชูปถัมภ์มีเยอะแยะมากมายจากผลที่เกิดความไม่สงบทางด้านชายแดนทางภาคใต้หรือว่าที่ไหนๆก็ตามนะครับก็รับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับรวมทั้งเหตุการณ์ชายแดนที่กัมพูชากับไทยนะครับทหารหรือประชาชนที่ประสบกับปัญหา การบาดเจ็บ แม้กระทั่งเสียชีวิตนะครับพระองค์ก็ได้ช่วยเหลือแล้วก็รับไว้เป็น ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับจัดหา ขาเทียมนะครับให้ทหารที่เหยียบกับระเบิด3คนประมาณนี้นะครับซึ่งก็ มีมอบเงินมอบอะไรต่างๆให้นะครับเพื่อที่อย่างน้อยให้ทุกคนได้มีกำลังใจ ทางด้านการแพทย์นั้นนะครับอย่างที่ท่านทราบการสาธารณสุขก็ได้ไปเห็นพบนะครับก็มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับซึ่งก็ มีอยู่ 20 กว่าแห่งนะครับ พระองค์ได้พระราชทานเงินให้การช่วยเหลือแล้วก็ตรวจนะครับติดตามผลความคืบหน้าปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่าน องคมนตรีนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของพระองค์ไปนะครับก็นำมาพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ทางด้านการเกษตรนั้นนะครับ พระองค์ก็พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่สวนบ้านกองแหนะครับโน่นครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่ 1,300 กว่าไร่นะครับให้กระทรวงเกษตรดำเนินการโครงการคลินิกเกษตรเพื่อเผยแพร่ผลงานการวิจัยและก็เทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มี คลินิกที่เรียกว่า เกษตรวิทยาแปลว่าปราชญ์แห่งการเกษตรนะครับก็ทำให้นะครับทั่วทุกภูมิภาคได้รับผลนะครับดีจากการมีโครงการนี้ ด้านสังคมนะครับก็โปรดให้นำผ้าห่มกันหนาวไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมื่อคราวเกิดสึนามินะครับรวมทั้งผู้ที่ประสบภัยจากน้ำท่วมหรือภัยความไม่สงบ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตลอดทั้ง ทรงตั้งโครงการกีฬาล้างอบายมุขด้วยลูกฟุตบอลเพื่อส่งเสริมกีฬาแก่เยาวชนไทยโดยใช้ฟุตบอลเป็นหลักนะครับพระองค์เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับศูนย์หน้าด้วยนะครับฉะนั้นก็พระองค์ก็มาส่งเสริมให้เยาวชนไทยสนใจทางด้านการกีฬานะครับซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดียิ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็อบรมจิตอาสานะครับโดยเยาวชนชาวม้งนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับและก็ในหลวงก็ได้พระราชทาน ต่างๆให้นะครับ สำหรับทางด้านการทหารนั้นนะครับแน่นอนครับพระองค์ก็ถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านการทหารอยู่ในระเบียบวินัยและก็ทำให้ บรรดา ทหารหาญทั้งหลายต่างก็ปลาบปลื้มนะครับที่ในหลวงรัชกาลปัจจุบันนี้ท่านได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับทางด้านการทหารและก็มีประสบการณ์ทางด้านการทหารนะครับแล้วก็ทางด้านศาสนสถานก็มีวัดนะครับต่างๆการคมนาคมนะครับก็มีถนนหนทางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายแห่งตอนนี้ก็พระองค์ก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับซึ่งก็ ทำให้นะครับประเทศไทยเรานะครับได้ถือได้ว่า มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนพระราชฤทัยแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการที่จะทำให้ ประเทศไทยเรานะครับได้ดำรงคงอยู่นะครับเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำนี่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านทราบว่าน้ำนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ความสำคัญเกี่ยวกับแหล่งน้ำในหลวงรัชกาลปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับทราบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎร ตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วนะครับฉะนั้นก็ การสนับสนุนโครงการแหล่งน้ำนะครับก็มี 61 โครงการนะครับที่พัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริกระจายอยู่ทุกภูมิภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเหล่านี้แหละนะครับจนทำให้ในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่านะครับอุดมสมบูรณ์น้ำท่าประชากรก็สามารถใช้ประโยชน์จากโครงการน้ำนี้นะครับได้เป็นอย่างดีนะครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับในหลวงรัชกาลปัจจุบันนี้ทางด้านการศึกษานะครับพระองค์ก็ได้มีพระบรมราโชบายในการที่จะให้ โรงเรียนหรือว่านักเรียนได้สนใจทางด้าน กิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์บ้าง ทางด้านประวัติศาสตร์บ้างนะครับเพื่อที่จะทำให้ ได้ทันโลกทันเหตุการณ์และก็รู้เรื่องราวความเป็นมาต่างๆของประเทศไทยเราในอดีตนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราโชคดีที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะยิ่งในหลวงรัชกาลปัจจุบันที่ทรงสนพระราชฤทัยนะครับด้านการกีฬาท่านก็คงจะทราบไบอุ่นไอรักนะครับหรือว่า Bike for Mom Bike for Dad นะครับเชิญชวนคนออกกำลังกายนะครับซึ่งก็เป็นงานที่พวกเรานะครับเห็นอยู่เป็นประจักษ์พยานอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะสรุป ในเวลาจำกัดย่อๆนี้นะครับ รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบันนะครับพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับ243 ปีแล้ว ได้ทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราให้กับประเทศไทยเราโดยเฉพาะยิ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยเรานะครับให้มีความรักความสามัคคีปรองดองภายในชาติเพื่อที่จะทำให้ ประเทศชาติของเราอยู่รอดตลอดไปถึงแม้ว่ากิจการต่างๆบางครั้งนะครับอาจจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราฝรั่งนะครับจีนแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาทั่วโลกนะครับเขาบอกว่าคนไทยเราโชคดีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยยามใดที่คนไทยว้าเหว ยามใดที่คนไทยแตกแยกความสามัคคียามใดที่เกิดความ เดือดร้อนหรือว่าเกิดภัยพิบัติต่างๆ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยทอดทิ้งพระสกนิกรของพระองค์เลยครับ แม้กระทั่งราชการปัจจุบันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานได้เป็นอย่างดีนะครับ พบกับผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ใหม่นะครับท่านผู้ฟังครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ